ตอนนี้ก็ครบทั้งเงินครบทั้งทองแล้วครับ ครับ
เอาเอาหอมหอมหอมแน่หอมแน่
เอาเบ้ยหน้ากระได
อยู่อยู่บ้านมีแต่กระเทียมขอหอมแน่ขอหอมแน่
เอา เอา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 
หอมแน่หอมแน่
ใครหอมใครอันนี้
ไปหอมก็ได้ครับ
หอมคนนี้ก็ได้บอก
ครับ
อาเจ้าบ่าวหอมก่อน
เอาเอาเอาพอแต่แม่สาวๆหอมก็เลยกัน
อาเจ้าบ่าวหอมนี่
เอามันหอมอันนั้นบอก
เดี๋ยวเขาเอาเงินทองก่อนอันนี้สำคัญ
รับเงินกันบอก
เอาเงินทองก่อน ครับ เอา
ผมเพื่อนจะบ่าวเนาะ
ครับครับนายกให้คุณแม่เอาคุณแม่แบกเลยคุณแม่
อืม
เอา
โอ้เย็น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 
เออ เยอะเยอะ
เฮ้ยไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้คุณแม่ คุณแม่ได้เงินแล้วหนีเลย
โอ้ตาย
อ๋อ